สวัสดีครับ นะฮะน้องมักกี้นะฮะเป็นสาวสวยที่อยู่ราชบุรี แต่ไปทำงานที่ศรีสะเกษนะฮะเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะฮะซึ่งยังไม่บรรจุใช่ไหม นะฮะดูคลิปพี่แจ็คมากี่คลิปครับที่อยากทำลักยิ้ม นะ ดูหลายรอบเลยทีเดียวนะฮะหลายคนบอกว่าไม่เจ็บใช่ไหมฟ้านะฮะน้องมักกี้นะฮะบอกว่าไม่เจ็บนะฮะเดี๋ยวมาดูมักกี้ดีกว่านะฮะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะฉะนั้นเราให้ใส่ครบ1 เดือนนะฮะถึงจะเป็นลักยิ้มที่ดีนะฮะที่สำคัญคือเราดัดฟันมาด้วยนะฮะดัดฟันมาด้วยนะฮะมันอาจจะชนเหล็กได้นะฮะวันนี้พี่จะป้องกันไม่ให้ชนเหล็กแล้วก็ให้สวยงามนะฮะ แล้วจะกลับศรีสะเกษเมื่อไหร่ กลับคืนนี้เลยนะฮะถ้าเกิดมีอะไรก็โทรถามได้นะครับนะฮะปรึกษาได้ด้วยนะครับโอเคฮะตามน้องมักกี้สาวสวยคนนี้มาครับนะฮะจากเด็กราชบุรีไปทำงานศรีสะเกษนะฮะโอเคเอานะ ใครที่คิวต่อไปดูเลยได้นะฮะดูได้เลยครับว่าเธอเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะครับนะฮะ ผ่อนคลายครับมักกี้นะฮะอ้าปากขึ้น ครับเนี่ยฮะขอไฟด้วยครับนะฮะ ผ่อนคลายครับนะฮะ ครับแล้วเธอก็เสร็จพี่แจ็คครับนะฮะ กล้ามเนื้อแข็งดีจังเลยดีจังชอบนะฮะ ครับ ขอครีมด้วยครับ น้องโอเค โอเคฝั่งนี้ครับโอเคมือพี่อยู่ฝั่งนี้ฮะนี่โอเคมานะฮะโอเค โอเคนะฮะนี่คือเจาะแล้วพอดีมากๆเลยหุบปากครับนะฮะ ครับเราก็จะเกิดความสวยงามครับใกล้ๆพี่หน่อย หนึ่งนะฮะพี่ชอบตรงนี้ฮะหนึ่งมันจะดูแลง่ายครับไม่จมนะฮะเจาะร้าน Jack Dorson ไปพวกเราจะไม่จมครับนะฮะสองจะเป็นลักยิ้มอย่างแน่นอนนะครับสามดูแลง่ายครับนะฮะสี่นะฮะ ไม่เป็นสนิมนะฮะเพราะว่าจิวที่นี่เป็นจิวสแตนเลสแท้นะฮะประกันได้เลยนะฮะไม่ขึ้นสนิมอย่างแน่นอนนะครับ โอเคมักกี้นะฮะดูครับ ยิ้มครับน้องนะฮะโอเคนะฮะครับเคี้ยวปากโดนไหมไม่โดนนะฮะเอาใช้งานได้ปกตินะฮะ แต่เราไม่โม้พี่สบายใจตรงนี้แหละฮะนะฮะอาจจะ burn ได้อยู่นะฮะเปลี่ยนกัน burn เอา เคยเปลี่ยนไหม เคยมีเปลี่ยนไหมฮะเปลี่ยน burn กันไม่มีฮะ <laughs> โอเคครับ อีกข้างครับมักกี้นะฮะครับ หุบปากครับ จะดูหน้าก่อนนะ โอเคอ่ะอ้าปากครับ แก้มเรานี่เหนียวดีจังเนาะนะฮะต้องใช้แรงเยอะอยู่ นิดหนึ่ง ครับ โอเค สวยสวยสวยนะฮะครับนะฮะ ออกเท่ากันเลยนะฮะ ครับมุมปากครับ โอเคนะฮะ ครับ ยิ้มครับ ได้ครับนะฮะหนึ่งไม่จมสองเป็นลักยิ้มอย่างสวยงามอย่างแน่นอนนะฮะใส่ไม่กี่เดือนก็ได้แล้วแต่เรานะฮะนะครับนะใส่เป็นแฟชั่นก็ยังได้เลยนะฮะ โอเคนะฮะการกินการอยู่นะฮะห้ามกินส้มตำปลาร้านะฮะปลาร้าอย่ากินนะฮะ นะฮะแล้วของหมักของดองห้ามกินครับนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ นะฮะอ้าวดูครับ ยิ้มครับ โอเคครับมันจะดึงเชือกปากได้ใช่ไหมฮะครับโอเคนะฮะครับนะฮะไม่โดนเม็ดคิวนะครับนะฮะ น้องฟุกมาร์กี้ครับนะฮะครับก่อนจะจากกันวันนี้นะฮะอยากถามสักนิดหนึ่งนะฮะกินอะไรถึงสวยขนาดนี้ครับนะฮะ กินข้าวนะฮะเจ็บไหม ไม่เจ็บนะครับเอาบ๊ายบายครับนะฮะบ๊ายบายครับกินข้าว